หลังจากที่ฟุ้นตุกเก,เกือบเกือบเบิดมือได้พี่น้องตั้งเต้สาวๆอันนี้คืออยู่วัดได้พี่น้องเด้อน,นำอังอันนี้อยู่ถนนนุนน่นทางขางเงินสักกูปลาช่องอาเทวานำไ่สับไ่เีษปูลงมาแต่กูอ่าทุกพี่น้องนำในวัด สำอางเก็บหนังสำอางเก็บหนังพี่น้องเอ้ยกระดอก,กระเดียดเลยอ้อมหออเพื่อนลาชุดนาพี่นอ้องดียูทางนี่ฮะยังไรยบไาย,รราย,ยกินนำไรสระคุณตูพี่น้องเอ้ยบุ เบิดมืออีร้อนทางอื่นเด้พี่น้องเป็นนาได้อยู่ฟังนี่มากระดอกกระเดียแทะเปลี่ยนวิกินเห็นเป็นโอกาสกิเขาว <c oughs> แต่ไฟตอนกลางเว้นพี่น้อง ยังแกว่าเพื่อนท่ามันเป็นเพื่อนใหม่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้อาที่ชู้ที่ชูนี่ลงหลังจาก่านไปแต่แต่ตีซีพี่น้อง,นะอนนอง,งตีซี DC, น, DC. นำกระรูดลังทางเทแต่กระยังโบโบเกลือตงน,นเป็นอ่างไงดิดอนเนี่ย